If you're important, you call.
อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องสเตเช็คเคสค่ะ
เรียบร้อย
แป๊บก่อน
เรียบร้อยทุกอย่าง
โอ๊ยกาย
วันนี้เราจะมา
เขา
ไม่รู้เรื่องเลยครับรู้งี้ตั้งใจ
ลองเล่น
อ๋อ
เรียนภาษาอังกฤษดีกว่า
สเก็ตบอร์ดแบบ
ไอ้ก
รองเท้า
ก็เด็กแต่ละคนก็ค
าย
แล้วก็มี
่อนข้างดูเป็นเด็กเปรตนะ
ล้อในตัวกัน
ถ้าผมเป็นครูผมก็คงจะไม่ให้เด็กพวกนี้เข้ามาโรงเรียนนะครับผมเพราะว่าดูน่ากลัวซะเหลือเกินนะนี่พฤติกรรม
ไอ้กา
ว้า
นี้ครูเข้ามา
ย
ใส่อยู่อ่ะ
เนี่ยดูมันนะมันโคตรกวนอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเครื่องยนต์วางไว้ก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่แล้วก็เราก็มาใส่
ไม่
เอันนี้คือคำเตือนเราหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ยคำเตือน
โหลด
หม
เตือน
ผักโหลดผักโหลด
ีเอาเครื่องกรองน้ำออกหมีหยุดหมีหยุดหมีไม่ต้องทำอะไร
คำเตือนอะไรคำเตือน คำเตือน
อย่าโหลดฉาก
หมี
อะไร
เลยน้อง
หยุดหมีไม่ต้องทำ
คำ
อย่าโหลด
อะไรทั้งนั้นหมีเดี๋ยวทำเอง
เตือนอะไร โอ้ย เตือนคำเตือน
ดัตตี้ครับขยะ
อะไรเนี่ย โอ้ยใช่
อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่เด็กขำแบบไม่มีมารยาทนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากนะครับ
เออทำไม ก็ทำขยะ
เออ
นะงั้นเราก็
โอ้ย
ในฐานะที่กูเป็นครู
แม่ แล้วสวัสดีค่ะทุกคน
กูต้องสั่งสอน
ใส่ยังยาก
มันสะท้อนลูกบอล
หมีนั่ง
ใครที่เพิ่ง
ได้
รอหมีนั่งรอหมี
เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย
ไอ้พี่น้อยมันขำอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
คือจะขำกับพี่ดิ
This went in the janitor's closet.
เดี๋ยวเราจะให้โชว์ดูนะว่าใส่มันเป็น
น้องไปแล้ว
ครับ
นี่
น้องออกไปแล้ว
เลยโอเค
แฟนทอมครับแฟนทอมเฮ้ยทำไมมันไม่พังวะเฮ้ย
ทำไม
ว้า
แล้วเครื่องยนต์ผิดอันวะเดี๋ยวก่อน
เอาปะล่ะ
ลอง
ไอ้บ้า
เด็กอย่างมึง
เปลี่ยนดิ
ไอ้บ้า
กูเจอมาเยอะ
ไอ้บ้า
อย่าพึ่ง ใช่เหรอ
ไม่เหมือนใครเหมือนกันไอ้มึงเนี่ย มึงนี่ไม่เหมือนใครเนี่ย กูโดนมันจ้วงคอตายเลยอ่ะทุกคนทำไง
ขอโทษครับ
บ้า
เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งลง
เมื่อกี้ผมไม่ได้ร้องเลยนะผมไม่ได้ร้องนะผมแค่แบบมันแบบ action ไง
เออหมีมาหมี มีผู้ไปกันไปกันไปกัน
กูหันหลังแล้วมัน
หมีลงมาเดี๋ยวเขาขับเหมือนเดิม
ทุกคนอยากดูไหมว่ามันน่ากลัวขนาดไหนเอาแบบเดี๋ยวให้ดู
เฮ้ย ไอ้กาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้กายไปนั่งบนโบ๊ทดิกาย
อันนี้ก็ได้นะ
กาย
หันกล้องยังไงนะหันนะ
ไอ้กาย
ผมยังไม่ได้เริ่มเกมเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ่าย
ทำไมไม่
เออ
แต่สักครู่นะคะทุกคน
ทำวะ
ก็เขาไปรถโบ๊ทอ่ะมันช้า
เอ้ ย เกิดไม่ได้ค่ะทุกคน
ของเขามันก่อได้ไม่เยอะ
เกิดไม่ได้นะ โอ้ยแป๊บนึงนะ
ไอ้
แป๊บนึง
ไปดิ ไปรถโบ๊ทดิเขาก็รออยู่เนี่ยรอไปพร้อมกันเนี่ย
คนเห็นไหม
นี่กูเข้ามาทางตันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
รอไปพร้อมกันเออรอออกตัวพร้อมกันเขาก็
กูเข้ามาทำไม
เห็นเหมือน
ไม่ได้จะออกตัวก่อน
กันไหม
พี่ขอโทษพี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่ปิดประตูให้
มาหมีขึ้นรถมาเดี๋ยวเรารอพวกเขาก่อน
คนเห็นได้ยัง
ไม่รู้เลย
หมีมาขึ้นรถมา
ควาย
หมี หมี
วายไอ้โง่นี่แต่พวก
What?
เดี๋ยวนะ
ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
โอเคแล้วเราไปทางไหนวะทุกคน
ดูตรงนั้นอยู่
ไม่รู้ รอขับไปดูพวกเขาก่อน
เอ๊ะ
ขับไปดูพวกเขาก่อน
เดี๋ยวดู ขยับขยับ
โป่ง โป่ง
อะไรเนี่ย
โป่ง
เห็นไหมทุกคน
โป่ง บอสออกบอสออก
อยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมา
ใครที่อยากให้น้องไปเล่นเกมน้ำบ่อด้วยนะ
นี่ต้อง แล้วมึงที่เป็นผู้เสพความตายป่ะไอ้ที่โคตรเหมือน
เฮ้ย จะมาสอนเล่นแกนะ
ไม่ใช่เครื่องยนต์ของแฟนตอมเครื่องยนต์รถธรรมดา
ฮะ
หมุน
เดี๋ยวมาเกี่ยว
น่าจะมั้งลองดู
คือกูเพิ่งเริ่มเกม
เบ้
ไอ้นี่ดักกูเกินกู
ดิงดองอะไรยักษ์เพื่อน
เนี่ยกูโดนมึง
ยักษ์ยักษ์ยักษ์ไอ
อ๋อมันอยู่
เราขับตามพวกเขาไปกันไป
โอเคเราไม่ควรไปทางนู้นถูกป่ะ
เย้ เย้
เราใครวะ
I only wanna play
ไอ้ไข่เป็นสกอย
กูไม่อยู่ใกล้โรงเรียนเฮียเนี่ย
โอ๊ย
It's all that is so fake. And you get โอเค
เครื่องยนต์สปอนเกิดคือยังไงวะคือยังไง
ใคร อยากจะบอก ใครที่อยากจะถามว่า
ไม่ได้ ออกไม่ได้
ซื้อจากไหน สามารถบอกได้เลยนะเดี๋ยวจะบอก บา
โอ้ยคนเร็วอ่ะหมีคนเร็วอ่ะหมีหมีคนเร็วอ่ะหมี
ย และก็อีกอย่างหนึ่งนะใครที่อยากให้ฉัน
เสีย
ทำละครเกมอะไร บอกด้วยนะ
นี่ผมไม่ขยับนะอันนี้ผมไม่ขยับกูก็ยังตายนะ
บอกด้วยนะ
อยู่กี่เมตรกันแล้วอยู่กี่เมตรกันแล้ว
ต้องเข้าตู้อ๋อต้องไปที่มืดแบบมืดแบบมืดเลยใช่ปะคือ
ไม่เจอ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กูไม่ได้กดนะ
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดที่มันของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะและนี้ขอลาขอตัวเราไปก่อนนะคะ
โอ้ นั่นกับเขาไม่ได้อย่างนี้หน่อยนะหมีทนไว้นะ
ไว้คลิปหน้า นะคะ
ยุ่งไอ้ไก่ขยะเดินทำไม เออทำไม
เอาไปแล้วเราต่อตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ก็เขาไม่เจอจริงๆอ่ะ